สร้างสกิลหลอมระดับสีทองไม่ใช่เรื่องยาก สกิลหลอมระดับสีทองของบอส สร้างแล้วทำไมยังไม่มีเอฟเฟกต์เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูคำตอบกันดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่ refund เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอห์นชาวไร่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างหลอมสกิลบอสระดับสีทอง และก็สกิลหลอมเนี่ยเราจะสร้างยังไงให้มันมีเอฟเฟกต์เท่ๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง อันนี้พูดตรงๆ แต่มันก็มีวิธีอยู่นะครับที่เราเนี่ยจะได้รับในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลบอสแบบเท่ๆ ซึ่งคุณผู้ชมดูของผมดิสกิลบอสที่เป็นระดับสีทองเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็สกิลธรรมดาทั่วไปที่เป็นระดับสีทองก็เยอะเช่นเดียวกัน ตรงนี้ใช้ดวงไหมพี่ ก็ดวงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสกิลบอสในเอฟเฟกต์ที่เราต้องการตามหาเนี่ยมันใช้ดวงในนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ต้องพึ่งของอยู่ดี ซึ่งหลายๆคนนะ drop มาอยู่แล้ว ผมเองก็เล่นเป็นสายฟรี drop มาค่อนข้างเยอะสกิลบอสที่เป็นระดับสีทองเนี่ยก็ได้มาเยอะเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะฮะก็คือในส่วนของสกิลบอสเนี่ยหลายๆคนตีติดแล้วเป็นระดับสีทองแล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่ได้ ซึ่งสกิลบอสมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 อันนะครับ มันจะต้องโดนอันที่เราเนี่ย ได้เอฟเฟกต์ skin ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราโดนในส่วนของสกิลตีติดสีทอง แล้วเป็นสกิลบอสเนี่ย มันจะได้รับเป็นเอฟเฟกต์สวยๆเท่ๆ อย่างเช่นนะครับ อันนี้ตียกตัวอย่างให้ก่อนว่า ถ้าคุณผู้ชมไปตีสกิลบอสนะครับ เป็นพวกชิ้นกงชุดเกราะอะไรแบบเนี้ย คุณผู้ชมจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์เท่ๆนะครับที่มันติดอาวุธอยู่ ในตรงเนี้ยมันจะมีสกิลทั้งหมด 2 ตัว ถ้ามันเป็นระดับการตีบอสที่เป็นระดับสีม่วงขึ้นไปอ่ะ คือมันจะมีการใส่นะครับในส่วนของวัสดุบอสเนี่ยเพื่อที่จะหลอมสร้างเอาสกิลสีทองระดับของบอสไปใช้กันนั่นเอง ตรงเนี้ยคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะทำการใส่สกิลบอส ถ้าคุณผู้ชมมีระดับสีม่วงลองดูในคลังดูนะว่ามีไหม ถ้ามีนะครับลองเอามาตีเล่นๆดูมันออกง่ายนะสำหรับสกิลสีทองของบอสนะคุณผู้ชม ซึ่งอาวุธในชุดกงชุดเกราะอย่าตี แต่ให้ไปตีในอาวุธนะครับให้มาทำการหลอมสร้างเนี่ยในอาวุธนั่นเองนะคุณผู้ชมเราถึงจะได้เป็นเอฟเฟกต์นั่นเองนะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนงงแล้วพอตีติดสกิลบอสแล้วพี่ แต่ว่าทำไมมันไม่ขึ้นวะ ตีติดที่ไหนตีติดชุดเกราะนะครับมันก็ไม่ขึ้นให้คุณผู้ชมแน่นอนเนาะดังนั้นนะครับก็ไปตีกันใหม่ให้ตีใส่อาวุธ แล้วก็เอามาใช้ประดับสวยเล่นๆกันได้อะไรประมาณนั้น แล้วการตีเนี่ยสมมุติว่าเรามีตัวสีม่วงอ่ะมันจะมีโอกาสออกสีม่วงกับสีทองเนี่ยถ้าเราตีไปปุ๊บเราต้องใส่นะครับในส่วนของเจ้าตัวหินตัวนี้ไหมใส่นะครับถึงแม้ว่าโอกาสมันจะไม่ได้มีบอกว่าถ้าเราจะหลอมเป็นสกิลบอสที่มันเป็นการันตีสีม่วงสีทองเนี่ยเราจะต้องใส่ไอ้เจ้าตัวหินหลอมเนี่ยได้หรือเปล่านะครับก็แนะนำให้ใส่ไปในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันเพิ่มจริงไหมหรือมันอาจจะไม่เพิ่มเพราะว่ามันเป็นการตีอีกแบบนึงก็ใส่ไปเพื่อความอุ่นใจเพราะว่าถ้าเราใส่เป็นระดับสีม่วงแล้วอ่ะมันมีโอกาสที่จะออกแค่ม่วงกับทองแล้วอ่ะถ้าเรามัน ใส่ไปนะครับมันจะได้ติดแบบทองไปเลยแบบเนี้ยแบบโอกาสยิ่งสูงอ่ะก็ใส่ไปเถอะนะครับมันคือการตีชิ้นใหญ่นะเพราะว่าในส่วนของตัวการตี skill ที่มันเป็นระดับบอสแบบสีม่วงขึ้นไปอ่ะราคามันค่อนข้างตีแพงแต่คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าการที่เราตีไปครั้งหนึ่งมูลค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ลองไปดูได้ที่ในร้านค้านะคุณผู้ชม ใน skill บอสนะครับที่มันตีแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ skill เลยในอาวุธเนี่ยมันก็จะเป็นพวกตัวพวกเนี้ยดังนั้นในมูลค่าการตีเนี่ยจะค่อนข้างแพงนะครับแพงมากต่อครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะมี skill เอฟเฟกต์เหมือนกันถ้าเราได้เป็นสายฟ้าผ่านนรกเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าให้เรานะครับแบบสวยๆเท่ๆเลยที่อาวุธอะไรแบบเนี้ยแต่มูลค่ามันก็ค่อนข้างสูงอยู่หลายๆคนมีแบบไม่ล็อกก็จะแนะนำว่าให้ตีใส่หินไปเลยนะครับมันจะได้มีโอกาสติดที่มากขึ้นอย่างตัวนี้นะครับ 800,000 เนี่ยก็จะมีในส่วนของ skill บุปผาพิฆาตมีเอฟเฟกต์ skill เหมือนกันนะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณว่าแต่ละ skill จะเหมาะกับสายไหนอย่างอันเนี้ยก็เหมาะกับสาย support อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเมื่อปล่อย skill เนี่ยมีโอกาส 10% ที่จะเรียกกลีบดอกไม้ล้อมรอบสร้าง damage ธาตุลมซึ่งตัวสายซิลเนี่ยจะเป็น damage ธาตุลมอยู่แล้วแล้วก็ ถ้าเราเป็นสาย sup อย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นบริสุทธิ์หรือการรักษาอะไรประมาณนั้นก็เหมาะกับสาย sup นะครับแต่ละสายอาชีพมันจะใช้ไม่เหมือนกันแต่ถ้าจะตีเพื่อเอาเอฟเฟกต์มาสวยๆเท่ๆอย่างเดียวอ่ะมันก็เอามาตีได้นะอันนี้ไม่ต้องไปดูที่ skill มันมากมายว่ามันจะตรงกับเราหรือไม่ตรงอย่างตัวนี้นะครับชิ้นละล้านขึ้นเนี่ยเราตีไปนะครับมันก็มีลุ้นนะคือบางทีมันอาจจะไม่ติดทองอันนี้คือแบบเสียดายมากๆ1ล้านอย่างเงี้ยนะครับได้เป็นทำนองมรณะก็มีเอฟเฟกต์ skill เหมือนกันเมื่อโจมตีนะครับมีโอกาส 10% ที่จะบรรเลงเสียงพิณเนี่ยที่แบบสุ่มนะครับเป็น เสียงพิณแบบเนี้ยแบบสุ่มซึ่งจะทำให้เพิ่มค่าโจมตีจุดสังหาร damage ถ้ามันออกเป็นกงมันก็จะเพิ่มการโจมตีถ้ามันออกเป็นซางมันก็จะเพิ่มจุดสังหารอะไรแบบนี้นะครับมีการเพิ่มความรวดเร็วมากขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยดังนั้นนะครับมันก็แบบว่าเป็น skill ที่สามารถใช้ได้ทุกสายอาชีพนั่นแหละแต่ว่ามันก็เก่งเท่ากับ skill แบบว่าอาวุธหลักๆโดยตรงไม่ได้อะคือแบบอาวุธหลักๆโดยตรง skill ในการหลอมสร้างเก่งกว่านะพวกตัวพวกนี้มันมีหมดเลยอย่างอันนี้ก็จะมีเกล็ดแก้วสังหารนะครับเห็นไหมต้องเอาไปตีใส่อาวุธเท่านั้นนะมันถึงจะได้รับ skill นี้นะคุณผู้ชมโลกันผานะครับมันก็จะได้รับเป็นเอฟเฟกต์ซึ่งเอฟเฟกต์มันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเราลองให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูกันสักหน่อยหนึ่งนะครับที่อาวุธแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ นี่นะครับรูปแบบตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมถ้าเอฟเฟกต์นะครับ dungeon ที่เราได้มาแบบ ธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ไฟมันก็จะประดับประมาณเนี้ย นี่นะครับแต่ละอันจะมีไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แนวประมาณสายฟงสายฟ้านะครับอันนี้ล่ะ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมก็ถือว่าสวยๆเท่ๆนะ ประดับที่อาวุธของเรา อันนี้ก็จะเป็นลูกไฟนะครับแบบนี้เลย ซึ่งเท่ไหมมันก็แล้วแต่คนชอบ แต่มันก็คือของฟรีสามารถเอามาประดับสวยๆเท่ๆได้อะไรประมาณนี้นี่เองคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นสายฟ้านะครับ เป็นรูปแบบประมาณนี้ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งล่มเมืองนะครับ ก็จะเป็น skill บุปผาพิฆาตนั่นเองนะครับ ซึ่งไอที่ผมให้ดูเมื่อกี้ไปอ่ะ มันคือ ตัวหลอมบอสแล้วนะ ถ้าได้เป็น skill ระดับสีทองเนี่ย ยังไงก็ได้เอฟเฟกต์พวกนี้แน่นอน อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ออกแนวประมาณนี้นะครับ ประกายม่วงๆ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ประมาณนี้ ถ้าเราตีติดนะครับ ในที่ผมให้ดูไปอ่ะ มันก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ประมาณแบบเมื่อกี้นี้เลย ถ้าเราเป็นสายฟรีอ่ะ แล้วเราหาจากที่ไหนล่ะ คือแบบมันมีมาจากที่ไหน ก็มันมีจากดันพวกนี้นี่แหละนะครับ ที่ผมให้ดูเลยคุณผู้ชม มันมีโอกาสที่จะ drop อย่างเช่นนะครับ เนี่ย อันเนี้ยก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเป็นยังไงล่ะ ก็แน่นอนนะครับว่าเราตีแล้วมัน drop มา มันต้องมีการ drop มาบ้างแหละสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะ ผมยังเคย drop เลย แต่ผมแค่ตีไม่ติดแค่นั้นเองเนาะ แต่มันยากอยู่นะ นานๆทีนึงอ่ะจะออกนะครับ อันนี้ผมมีอันเดียวเองที่ผมตีอ่ะไม่ติดอ่ะ มันมีแค่อันเดียวอ่ะ ออกยากอยู่นะครับ ค่อนข้างเอายากอยู่ แต่ว่าผมไปดูของหลายๆคนมา ก็มีกันแต่ก็ยังไม่ได้ตีนะครับ ดังนั้นก็ลุ้นๆไปเลย เพราะว่าผมเองอ่ะก็ลองตีแบบ skill ที่มันเป็นระดับสีม่วงธรรมดาทั่วไปเล่นๆดูอ่ะ มันออกนะเว้ย ออกตั้ง3ชิ้นอ่ะ เมื่อคืนที่ผมลองตีเล่นๆน่ะ ผมมีสีม่วงอยู่4ชิ้นน่ะ ผมตีสีม่วงที่มัน skill ไม่เกี่ยวข้องอ่ะทั้งหมด3ชิ้นนะครับ มันติดหมดเลย3ชิ้น แต่ว่ามันดัน ไม่มี skill ผมก็รู้แล้วแหละ ผมก็จำใจแล้วว่า มันไม่ใช่ของบอสที่มี skill เอฟเฟกต์เนาะ ก็เลยแบบไม่ได้มาแค่นั้นเองคุณผู้ชม มันตีติดง่าย ผมลองละ เมื่อคืนนี้นะครับ ทั้งหมด4ที แตกไป1นะครับ แล้วก็ได้มา3 ซึ่งได้มาแบบซ้ำๆเล่นๆเลย ผมอยากจะรู้ว่ามันโอกาสจะออกยังไงบ้าง ตีไปเลย4ทีคือแตก1นะครับ แล้วก็ได้มาอีก3นะครับ ก็คือ1 แล้วก็2นะครับ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ ก็ทับแทนกันไปแล้ว ทับแทนอันที่2นี่แหละ ผมจำได้เลย ตีติดง่าย แต่ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะตีติดง่ายแบบผมหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกได้เลยว่า skill บอสตีติดง่ายมาก ถ้ามันเป็นระดับสีม่วง สุ่มสีม่วงกับสีทองเนี่ย ออกสีทองยังบ่อยเลย ผมออกสีม่วงแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ใน4รอบ ดังนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าใครที่อยากจะลองซื้อมาลุ้นจากในร้านค้าเนี่ย คุณผู้ชมสามารถที่จะซื้อแบบชิ้นละ 500,000 มาลุ้นได้ โอกาสออกยากไหม ผมว่ามันน่าจะแบบ 50-50 จริงๆอ่ะคุณผู้ชม เพราะผมตีอ่ะ3ที4ทีอ่ะติด3แตก1อย่างเงี้ย มันก็น่าจะ 50-50 จริงๆ แล้วใส่หินหลอมยัดไปด้วยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นประมาณนี้ละกัน แต่ถ้าใครตีไม่ติดอย่าด่าผมนะ ผมตีแล้วมันติดอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ถ้ามันเป็นระดับสีม่วงอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ดังนั้นก็เป็นประมาณนี้ละกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ